ข่าวประจำรายการวันนี้ มีประเด็นที่น่าสนใจ แต่น่าแปลกที่ สื่อมวลชนเขา ลงกันทุกฉบับ แต่สื่อขวาจัดไม่ลงเลยครับ ทั้งที่ควรจะได้ลง จะเป็นเพราะอะไรน้อลองมาดูครับ สองคนนี้คงจำได้นะครับ เป็นดาราทีวีรุ่นเก่า คุณดำรงพุทธานกับคุณนารากร ไปแจ้งความ จับผู้ว่าสตง.สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน แจ้งจับผู้ว่าวันนี้ กับรองผู้ว่า ไม่ใช่แจ้งจับผู้ว่าขณะนี้กับอดีตผู้ว่าที่ทำงานอยู่ในช่วง รอยต่อของการอนุมัติสร้างตึก สองท่านนี้ ผมอยากจะยกย่องท่านนะ เอาเถอะท่านอาจจะ จับจังหวะเพราะท่านเป็นนักข่าวอาวุโส ท่านรู้ว่าจังหวะนี้ใครก็เจ็บปวดกับไอ้เรื่องตึกสตง.ผมเองก็เป็นคนหนึ่ง ถ้าผมอยู่เมืองไทยนี่ผมอยากจะไปแจ้งความก็เห็นหลักฐานกันชัดๆว่ามันมีข้อบกพร่องแน่ แต่ไอ้ผู้ว่าสตง.นี่มันไม่เคยขอโทษเลย มันเพียงจะบอกถูกระเบียบอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้น ไอ้เรื่องอย่างนี้เขาก็ต้องวางแก้ตัวเขาอย่างนั้น แต่ในระบบราชการเนี่ย คนเขาก็เริ่มรู้สึกเอ๊ะมึงจะรอดใช่ไหมเนี่ยเอ๊ะตกลงจะหาคนผิดไม่ได้ใช่ไหม ไอ้จีนเทาที่มารับเหมามันก็อ้างบอกมันเป็นคนสุดท้ายมันทำตามแบบคนนั้นแก้แบบคนนี้แก้แบบ หนึ่งมันเป็นเรื่องยุ่งยากอันนี้เข้าใจ แต่สอง โดยระบบราชการอย่างนี้เนี่ย เขาก็กลัวว่า จะไม่ได้รับความเป็นธรรม นายกอิงก็บอกเองว่าเรื่องนี้ถ้าเอาคนผิดมาลงโทษไม่ได้นี่อยู่ไม่ได้แล้วประเทศไทย ดังนั้น คุณดำรงพุทธานกับ คุณนรากรไปแจ้งความนี่ผมขอชื่นชม นะครับ แต่แปลกที่สื่อขวาจัดไม่ลงข่าวเธอเลยสองท่านนี้ แปลกแฮะ แต่ประเด็นที่ผมอยากจะขอฝากไปนิดหนึ่ง คุณดำรงกับคุณนรากรน่าจะต้องรู้จักคนนี้มั่งพลเอกชนะทัพอินทามระเนี่ย ท่านผู้นี้ เป็นประธาน ตรวจเงินแผ่นดินเลยนะ และเป็นคนที่ประยุทธ์ตั้งนะ เอ๊ะทำไมไม่แจ้งความคนนี้ด้วยครับ หรือยังกริ่งเกรงคุณประยุทธ์อยู่อันนี้ฝากแฟนๆช่วยจี้ถามหน่อยอยู่ในประเทศไทยเนี่ย ถามคุณดำรงพุทธานกับคุณนรากรหน่อยว่า เพราะอะไร ทั้งที่ข้อเท็จจริงเนี่ยมันพันไปถึงประยุทธ์ ไอ้ตัวสตงเนี่ยไอ้ผู้ว่าสตงเนี่ย มันยังไม่ใช่ตัวหลักคนที่อนุมัติงบประมาณแล้วเปิดทางให้ บริษัทจีนไชน่าเรลเวย์เข้ามาแล้วไม่ใช่เข้ามาที่เดียวเห็นชัดเจนเจตนามันเข้าทะลุเลยไม่รู้กี่ รับเหมา ตึกราชการไม่รู้กี่แห่ง แล้วที่ส่วนใหญ่ก็ถูกทิ้งร้าง เราไม่เกี่ยวกับประยุทธ์ได้ยังไง แล้วคุณไพศาลพืชมงคลก็ยืนยันว่าหลานคุณประยุทธ์เกี่ยวข้องด้วย แล้วคุณชนะทัพเป็นประธานนี่มันจะไม่เกี่ยวเลยได้ยังไงฝากด้วยนะครับ ดังนั้นวันนี้ข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ทุกฉบับลงข่าวคุณ ดำรงพุทธานกับคุณนรากรนักข่าวอาวุโส ซึ่งมีคนหลายคนบอกเอ๊ะ โดยเฉพาะคุณดำรงนี่น่าจะใกล้ ใกล้80แล้วมั้งโอเคครับสู้ๆครับ ข่าวหน้าหนึ่งสือพิมพ์วันนี้ นี่คือข่าวหลัก ข่าวที่สอง ก็คือเรื่องของ ในหลวงวันฉัตรมงคลวันฉัตรมงคลนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ เป็นวันที่4พฤษภานับจากวันที่มีพระราชพิธีขึ้นครองราชย์ นับตั้งแต่ปี รู้สึกจะเป็นปี62นะครับ มาดูข่าวไทยรัฐครับอย่างที่ผมบอกไว้ แต่มีข่าวใหญ่คือรัฐมนตรี ติดชื่อบนถุงยังชีพ ไอ้นี่ก็เป็นข่าวใหญ่ ที่ ทุกฉบับเล่นพีรพันธ์นะ แปลกแล้วนะ วันนี้ คุณพีรพันธ์ รัฐมนตรีพลังงานหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินี่ กำลังเจอแนวร่วม ล่อครับ เอานะ นี่คือแนวข่าวสามข่าวใหญ่วันนี้ ซึ่งผมจะไม่กล่าวซ้ำละในเรื่องของในหลวงนี่ก็เป็นที่รู้กัน เพราะว่าในหลวงท่านขึ้นครองราชย์ตามพระราชพิธี วันที่4ถึง6พฤษภา62นะครับ62 63 64 65 66 67 68 6ปีแต่จริงๆเนี่ยท่านขึ้นมา9ปีแล้วนะปีนี้ เพราะเมื่อรัชกาลที่9สิ้นพระชนม์ท่านก็ขึ้นครองราชย์เลยแต่ในทางปฏิบัติยังไม่ได้ประกอบพิธี แต่โดยทางนิตินัยขาดกษัตริย์ไม่ได้เพราะต้องต่อเชื่อมเลยครับ นี่เราเข้ามา9ปีแล้วนะ ในแผ่นดินใหม่ คนไทยยังแตกแยกกัน ยังไม่สามารถจะจัดสามัคคีกันได้ และก็ไม่มีใครอยากจะทำด้วย ท่านทักษิณก็พยายามจะทำก็ถูกเล่นทุบตีกันอย่างอยู่อย่างนี้ ดังนั้นอนาคตประเทศไทยเราเกือบจะไม่มีครับเรื่องความสามัคคีภายในชาติไม่ต้องพูดกันแล้วเอา เดลินิวครับเช่นเดียวกันนะครับ ข่าวหลักเล่นข่าวดำรงกับคุณนรากรมีรูปด้วย มติชนเอาข่าวของคุณนรากรกับคุณดำรงเป็นข่าวเล็ก พาดหัวตัวใหญ่คือพีรพันธ์กลายนี่คือประเด็นการเมือง แสดงให้เห็นถึงว่า ในฝ่ายขวาจัดเองก็ไม่ไว้วางใจ ของพีรพันธ์แล้วความสัมพันธ์ระหว่างพีรพันธ์กับประยุทธ์จะว่ายังไงเนี่ย หรือว่าในอนาคต อาจจะสิ้นสลายสูญพันธุ์อย่างที่ผมคุยกับท่านไปแล้วเมื่อวันพฤหัสคือเรื่องของพรรค ประยุทธ์ก็ไม่ได้ออกมาแล้วมีคนถามบอกเป็นไปได้ไหมประยุทธ์จะกลับมาเล่นการเมืองใหม่ผมบอกไม่มี ไม่มีเพราะอะไรหนึ่ง ประยุทธ์เข้าวังไปแล้วปลอดภัยแล้ว สอง ประยุทธ์ไม่มีทักษะ ในการบริหารประเทศชาติในระบบรัฐสภา ที่ เป็นประชาธิปไตยครึ่งใบแกก็สู้ไม่ไหว นะครับแกไม่เข้าใจอารมณ์ของ ผู้แทนไม่เข้าใจอารมณ์ของกระบวนการการ จัดรวมกลุ่ม ของเสียง พรรคร่วมต่างๆดังนั้นฝีไม้ลายมือแกไม่ถึงจริงๆเรื่องนี้ต้องยอมรับเป็นทหารที่ฝีมือไม่ถึง พีรพันธ์ก็ท่าทางจะไม่รอด อ้าวว่ากันต่อไปนะครับ สภาปปช.สอบแจกถุงยังชีพพีรพันธ์ มีชื่อพีรพันธ์บอกพร้อมสู้ ข่าวสดเครือเดียวกับมติชน ไม่มีปัญหาครับลงข่าวคุณดำรงพุทธากับนารากรเป็นข่าวใหญ่ นะฮะ ลุยแจ้งจับผู้ว่า แล้วก็เรื่องพีรพันธ์ พอไทยโพสต์ ไม่มีเลยครับเรื่องคุณดำรงพุตาน ที่ว่านี้จริงๆต้องให้กำลังใจนะครับไอ้ที่แจ้งความจับแล้วก็จี้ไปอีกว่าเอาไอ้เจ้าชนะทัพด้วย นะฮะ ปรากฏว่าไทยโพสต์ไม่ลงเลยครับลงเรื่องของชั้น14นะฮะที่รัฐมนตรี อาจารย์ชูศักดิ์บอก ดีเหมือนกัน ก็ตรวจสอบไปเลยจะได้จบไปสักที ผมบอกอาจารย์ชูศักดิ์นะไม่จบหรอกมันไปร้องอีกไอ้พวกนี้ เพราะมันไม่ได้ร้องตามข้อกฎหมายมันร้องตาม ข้อกฎกูครับ มันจะหาเรื่องอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจากเรื่องนี้ไปเรื่องนั้นหรือแม้กระทั่งเรื่องเก่าก็เฉพาะเรื่องชั้น14นี่มัน ศาลรัฐธรรมนูญเขาตัดสินไป2คดีแล้วมันยังไม่ยอมอีกเลยนะฮะเอาเลยแต่ว่าไทยโพสต์ก็ไว้ลายขวาจัด ต่อต้านรัฐบาลทุกลมหายใจเข้าออกบอกตีปี๊บนายใหญ่พร้อม แล้วท่านดูนะครับไม่มีเรื่องของคุณดำรงเลยเช่นเดียวกันครับแนวหน้าก็ไม่มีครับ ไม่มีเรื่องของการแจ้งความ จับเรื่องตึกสตง.เลยนะครับ แต่ว่าเอาเรื่องของ คณะกรรมาธิการทหาร ที่พูดไปล้วงเอา ข้อมูลวันที่ประชุม สภาผู้แทน การอภิปรายไม่ไว้วางใจจำได้ไหมครับ ที่ผมเตือนไปบอกเอ๊ะคุณพิเชษไปห้ามเขาทำไม เขาจะเปิดหลักฐานว่าทหารนี่ทำ I.O. แล้วก็มีการโจมตีท่านทักษิณมีการโจมตีคุณอนุทิน ตอนนั้น คุณพิเชษเชื้อเมืองพานบอกว่าจะรับไหว ผมไม่พูด สุดท้ายก็พูดผมบอกไม่มีอะไรหรอก จะไปปกป้องเขาทำไมเราทหาร ก็เขาจะพิปรายก็พิปรายไปก็รับผิดชอบกันเอง ไม่ถูกด่าด้วยวันนี้เขาก็ไปเปิดในการบรรยากาศก็เลยกลายเป็นข่าวใหญ่ในหน้า หนึ่งหนังสือพิมพ์ แนวหน้าเพราะคุณอนุทินก็ถูกกล่าวหา ว่าเป็น I.O. ที่เป็นอันตรายต่อราชบัลลังก์เหมือนกัน คุณอนุทินยันไม่เคยคิดแอบอ้างสถาบันจงรักภักดีในสายเลือดเอาล่ะครับ ส่วนเรื่องคุณ ประยุทธ์มหากิจสิริติดคุกนี่ท่านก็คงติดตามข่าวเองนะครับ มาดูข่าวราชสำนักวันนี้ ผมจัดข่าวราชสำนักวันนี้ ให้เห็นถึง ปัญหาที่เราไม่ยอมปลองดองกัน ให้เห็นถึงปัญหาความแตกแยก ระหว่างฝ่ายการเมืองกับฝ่ายทหาร ซึ่งมันกินใจ ผมดูเหตุการณ์ คุณวิโรจน์ ที่เล่นงานคุณวินไทย ผมเห็นดูคุณ รังสิมันต์โรมประธานกรรมาธิการความมั่นคงเชิญฝ่ายทหารมาชี้แจงเรื่องของอาจารย์พอล แชมเบอร์ ในใจลึกๆผมสะใจฮะ คือเพราะผมรู้สึกอารมณ์นี้ได้ดีมาก เพราะ ผมสู้กับทหารเผด็จการมาตลอด พอมันยึดอำนาจนี่ ขอโทษนะครับ ผมจับคู่ คุณโรมกับ คุณ วินไทย คุณวินไทยที่อ้างตัวเอง เป็นโฆษกกอรมนซึ่งถูกคุณวิโรจน์ตอกว่า ตกลงคุณไม่รู้ฐานะเลยแล้วคุณเป็นโฆษกกรมน หรือคุณเป็นโฆษกกองทัพบก ถ้าเป็นกรมนนี่ เท่ากับนายกเขาคุม อยู่ข้างบนนะเป็นประธานสูงสุดนะ ผมเลยเสริมนิดหนึ่งคุณวินไทยคนนี้ได้ดิบได้ดี จากการสนับสนุนการรัฐประหารช่วยแบกช่วยหามเขา เป็นโฆษกให้คสช.แล้ววันที่ ไอ้ยุทธยึดอำนาจเนี่ย คุณวินไทยคนนี้ แหมกลางดีเหลือเกิน ผมรับรู้ความรู้สึกได้อาจจะเป็นเพราะผมถูกเล่นด้วยไง เพราะผมเป็นสสแล้วมันรัฐประหารก็เพื่อทำลาย เป้าหมายก็คือเล่นงานพรรคเพื่อไทยตอนนั้นคือท่านนายกยิ่งลักษณ์และผมก็ลี้ภัยออกมา วันนี้ ถูกเชง จนผมรู้สึกสงสาร สงสารในบรรยากาศอะไร ไม่ใช่สงสารคุณวินไทย แต่สงสารประเทศไทยครับ ว่า เราจะแตกแยกกันอย่างนี้ไปอีกยาวนานเท่าไหร่ ในขณะที่ฝ่ายขวาจัดพยายามจะก่อจราจรสร้างเงื่อนไขเพื่อให้มีการรัฐประหารอีก เมื่อรัฐประหารอีกคุณวินไทยก็กลับมาอีก เพราะกองทัพยึดอำนาจเขาก็รวบรวมคนพวกนี้กลับมาใหม่ เพราะแกยังไม่เกษียณนี่ หรือเกษียณอาจจะเอามาต่ออายุ ดังนั้นไออารมณ์ที่มันคุกรุ่นระหว่างฝ่ายการเมืองกับฝ่ายทหารนี่ มัน ไม่สามารถจะบอกได้เลยว่าใครถูกใครผิด วันนี้คุณวิโรจน์ก็ตอกคุณวินไทยซะจนหน้าหงาย ในห้องการบัญชีการนอกห้องกรรมาธิการเดี๋ยวผมจะให้ท่านดู และคุณรังสิมันต์โรมก็ตอกจนหน้าหงายเหมือนกัน เชิญทหารแม่ทัพภาค กรมนภาค 3มาชี้แจง โอ้โหในห้องประชุมที่ผมติดตามดูนี่นะ ล่อซะจน สงสารประเทศไทย ที่นี่ตกลงเราจะต้องทะเลาะกันอย่างนี้อย่างถึงเลือดถึงเนื้อนี่กันอีกยาวนานเท่าไหร่ ทหารนี่นั่งเจียมเจียมเลยครับหัวเกรียนเกียนก็นั่งเฉยไม่กล้าหือหาก็แน่นอนนี่ระบบนี้คือประชาชนเป็นใหญ่นี่แต่เป็นใหญ่ชั่วคราว มันยึดอำนาจเมื่อไหร่ คุณวิโรจน์กับคุณรังสิมันต์โรม เตรียมหาที่อยู่ใหม่ได้เลยนะผมบอกท่านนะ ที่อเมริกานี่ยินดีต้อนรับนะ <laughs> จะกล้าลี้ภัยกันหรือเปล่า หรือจะคิดว่าเอ้ยมึงยึดอำนาจเดี๋ยวเดียวเท่านั้นละวะแล้วกูก็กลับไปเป็นผู้แทนใหม่แล้วแต่ท่านคิด แต่นี่คือความบาดหมางในสังคมไทย ที่ผมบอกว่าความขัดแย้งในสังคมไทยระบบมันกำลังกินตัวมันเองจากกรณีของนายพอล ศาสตราจารย์พอลแชมเบอร์ ที่ อัยการฟ้องก็มาไม่ฟ้องก็มาเนี่ยทั้งขึ้นทั้งล่อง ถูกด่าทั้งคู่เพราะระบบกระบวนการยุติธรรมของเรามันบอบช้ำมาก เหลือเกินแล้ว เป็นผลมาจากเรา สร้างสิทธิพิเศษ ให้กับศาลโดยไม่มีข้อจำกัดในการที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายรัฐธรรมนูญไม่ยอมให้มีการประกันตัว112เป็นส่วนใหญ่เนี่ย แล้วทักษิณก็ถูกฟ้องทั้งที่ไม่ได้พูดถึงในหลวงพูดถึง พลเอกเปรม แล้วก็เป็นการ แจ้งความจับในสมัยการรัฐประหาร วันนี้อัยการก็ยังสั่งฟ้องแล้วจะมาบอกว่าที่สั่งไม่ฟ้อง คุณพอลแชมเบอร์นี่เป็นข้อกฎหมายชัดเจนไม่มีใครเขาเชื่อหรอกครับ นี่ครับ นี่คือสิ่งที่ผมเห็นทหารถูกซักหนักในห้องกรรมาธิการ แล้วก็หน้าจ้อย จนสงสารประเทศไทยนะครับ กรรมาธิการทหารจ่อเรียกวินไทย แจ้งกรณีกรมนแจ้ง112ดร.พอลข้องใจไม่แจ้งผู้โพสต์เฟซบุ๊กต้นทาง คือปัญหาก็คือ เฟซบุ๊ก อ้างคำพูด ของคุณพอ แต่ไม่ไปจับคนนู้นไว้จับคุณพอ ดร.พอนี่เป็นต้น คำพูดของคุณวิโรจน์ เดี๋ยวผมให้ท่านฟังคลิปสักหน่อยกันแล้วกันนะครับแต่นี่ เป็นคำยืนยัน จากข้อความที่คุณสรยุทธ์ กรรมกรข่าว พูดถึงคุณวิโรจน์ วิโรจน์เดือดท้าวินไทย แจงกรรมาธิการทหารปมคดี112พอลแชมเบอร์ ไหนว่ากล้านัก สับสนตำแหน่งตัวเอง กฎหมายมหาชนกับพระราชบัญญัติกรมนถามหากเกี่ยวกับภาษีธรรม ใครยศไหนกล้ารับผิดชอบหายนะทางเศรษฐกิจกระทบกระเทือนเกียรติยศ จริงๆมันหนักกว่านั้นนะ เดี๋ยวท่านฟังเองกันแล้วกัน คุณ วิโรจน์นี่บอก กล้านักไม่ใช่เหรอมาสิ นักข่าวก็ถามบอกถ้าเกิดเรียกแล้วไม่มา เรียกจนกว่าจะมาละตาขวางเลย <laughs> คุณวิโรจน์ตาขวางเลย ก็กล้านัก ชอบเอาไม้ทิ่มปากไม่ใช่เหรอ แหม ผมที่ผมว่าแหมนี่คืออะไรรู้ไหม หนึ่ง คนที่ไม่ชอบทหารรัฐประหารอย่างผมเนี่ยสะใจ แหมอีกเรื่องหนึ่งคืออะไรไหม ทหารก็คงจะโกรธตายเหมือนกันนะเนี่ยกลับไปบ้านก็คงจะกาชื่อแล้วไอ้คนนี้หรอวะ ยึดอำนาจมาอะไรเอาแม่งเลยเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับสังคมไทย มันจะต้องล้างกันจนได้ มันจะต้องแตกหักกันจนได้ถ้าเราไม่สามารถจะปรองดองกันได้ คุณรังสิมันต์โรมก็ฉะซะเบ้อเหมือนกันครับทหารจี้เอาผิดคนทำเอกสารกรมนป้ายสีการเมืองนี่ครับ เห็นไหม นายทหารที่ถูกไป เรียกไปเฉ่งในกรรมาธิการนี่ นั่งนี่หน้าจ๋อยเลยครับ นั่งนี่หน้าจ๋อยเลย ผมว่าฟังคำพูดของคุณวิโรจน์ก่อนกันแล้วกัน แล้วท่านจะได้ เข้าใจ อารมณ์ความขัดแย้งของสังคม ความเกลียดความโกรธที่นักการเมืองมีต่อทหาร ความโกรธเกลียดนักการเมืองที่ทหารมีต่อนักการเมือง มันจะไปถึงจุดไหนผมก็ผ่านเหตุนี้มาแล้วเนี่ย และวันนี้ เมื่อยังจะมีการรัฐประหารอีกผมก็ไม่ให้อภัยกับทหารที่ยึดอำนาจ และถ้ามึงทำอีก ก็ต้องเจอกัน นะครับ ยิ่งจะใช้วิธีการไล่ตีทักษิณให้หัก ล่ออุ๊งอิ๊งให้พังแล้วก็เกิดจลาจล อย่างนี้ยิ่งสนุกครับ ผมตั้งสถานีต่อสู้กับพวกคุณอยู่แล้วไอ้ผู้เผด็จการ ลองฟังคุณวิโรจน์หน่อยครับ ว่า ผมเอามาให้สั้นๆเท่านั้นนะ แล้วท่านจะรู้สึกว่า ทั้งสะใจ และก็ทั้ง เห็นใจประเทศครับ ลองฟังนะครับ
โอ้จริงๆตอนนี้ติดใจเยอะเลยครับคำถามที่ผุดขึ้นทันทีคือ พลตรีวินไทยสุวารี มีตำแหน่งอะไรในกรมน.เขาสับสนขนาดไม่รู้ต้นสังกัดและสายการบังคับบัญชาของตัวเองแล้วเหรอโชคดีนะครับเมื่อสักครู่ผมอ่านข่าวพบว่าพลตรีธรรมนูญไม้สนโฆษกกรมน.ตัวจริงได้ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วแต่ก็ให้สัมภาษณ์ในลักษณะทำนองเดียวกันเหมือนก๊อปปี้กันมาก็ในเมื่อพลตรี สุวินไทยสุวารีกล้าที่จะชี้แจงแทนกรมน.ทั้งที่ตัวเองไม่ได้เป็นโฆษกกรมน.กรรมาธิการทหารก็เลยคิดว่าท่านคงจะมีความรู้ทางด้านกฎหมายมหาชนแล้วก็ตัวพระราชบัญญัติ ตัวกรมน.ด้วยก็เลยเชิญด้วย เอ้า ไม่มาก็เรียกจนกว่าจะมา ไม่มาก็เรียกจนกว่าไหนว่ากล้านักนี่ อยากได้ไม้แทงปากไม่ใช่เหรอแต่จริงๆผมอยากให้พลตรีวินไทยสุวารีมาเองนะ เพราะผมอยากรู้ไอ้ห้อยไอ้โหนที่คอยส่งโพยให้ว่าหน้าตาเป็นยังไงด้วยจริงๆก็ไม่อยากจะเชิญพลตรีวินไทยสุวารีแหละเพราะจริงอยากจะเชิญทางพลตรีธรรมนูญไม้สนมากกว่าแต่ ท่านดูแล้ว อยากจะแบบโอ้โหแบบปากสั่นอยากจะมาตอบแทนกรมนไงผมก็เลยคิดว่าท่านน่าจะมีความรู้ก็เชิญมาแล้วกันอย่าบังอาจนะครับตอบว่าไม่เกี่ยวข้องกับกรมนนะถ้าตอบว่าไม่เกี่ยวข้องกับกรมน เผยหน้ามาให้สัมภาษณ์ทำไม
มาดูหลักฐานเชิงประจักษ์ในห้องประชุมที่ผมบอกว่าสงสารประเทศไทย ที่บ้านเมือง คน โครงสร้างส่วนบนต้องขัดแย้งกันอย่างเอาเป็นเอาตายเกลียดกันอย่างนี้ ภาพนี้ท่านดูบรรยากาศนี่ผมเอามาอ้างอิงมาจากช่อง 9นะครับ หน้านี่จ๋อยกันหมดนะครับคุณวินไทยนี่ คุณช่อก็แน่นอนนะคุณช่อก็ แหม ผมไม่ได้บอกปากคมนะฟันเธอก็คมเต็มที่ ก็ล่อซะจนทหารนี่พูดจาไม่ออก แล้วนี่คือสิ่งที่คุณดนัยเอกมหาสวัสดิ์ โค้ดเอกสาร ลับ ที่ทหารปฏิบัติการ I.O. แล้วจะเอาไปพูดในสภา แต่ว่าคุณพิเชษฐ์ไม่ให้พูดแหมถ้าสุนัยเป็นประธานแล้วก็ให้พูดไปเลยเพราะยังไงก็เปิดได้อยู่แล้วครับ จะไปเอาผิดอะไรเขาอ่ะ เปิดในสภาแล้วจะถูกรัฐประหารเหรอ เปิดในห้องกรรมาธิการไม่ถูกเหรอถ้าจะถูกรัฐประหารก็ถูกเลยครับไม่มีปัญหาถ้าจะเส้นตื้นถึงขั้นยึดอำนาจเพราะเปิดข้อมูล I.O. ทหาร เขาก็เลยเปิดนี่ครับเป็นชุดเลยครับ คุณดนัยเอกมหาสวัสดิ์ก็เลยโดดเด่นไปที่บอกเป้าหมายที่หนึ่ง ล่อ ทหาร ล่อเสรีพิสุทธิ์ด้วยเอ้ยจะไปล่อยังไงเราเสรีพิสุทธิ์ เสรีพิสุทธิ์เขาก็ เขาก็อยากรัฐประหารด้วยนะแต่อย่างว่าใครก็คงจะร่วมหอลงกับแกยากไม่ว่าจะงานไหนนะครับพังทั้งนั้นน่ะ ถ้าไป รัฐประหารแล้วไปเอาแกด้วยนะ ถ้าพูดถึงเรื่องพฤติกรรมต่อต้านรัฐบาล คนแรกคือเสรีพิสุทธิ์เลยครับ นี่ครับท่านดูนะ คุณช่อก็เจอ นะครับอันดับสอง อันดับหนึ่งอันดับสองมีระบุอีก มีทักษิณด้วย มีธรรมนัสมีอนุทิน เสร็จแล้วก็เชิญคุณ รังสิมันต์โรมเข้ามาสัมภาษณ์อีก แล้วก็ยืนยันตามเอกสารต่างๆนี้ ว่าถูกเปิดเผยจากข้อมูลของฝ่ายค้านที่เป็นประธานกรรมาธิการ แล้วอย่างนี้เนี่ย ท่านเห็นแล้วใช่ไหมครับ เรื่องของ ดร.พอล แชมเบอร์ ซึ่งทำการ ถูกแจ้งความจับ แล้วก็แตกกันอีกในหมู่ ฝ่ายที่ไม่ฝ่ายขวาจัด ที่ไม่ชอบฝ่าย ประชาธิปไตยก็ยังด่า อัยการอีกเละกันหมดแล้วครับ ตามภาพที่ว่าดูเนี่ยนี่ภาพนี้ยิ่งเห็นชัด เขาโพสต์ภาพมาคู่กันเลยระหว่าง ที่คุณรังสิมันต์โรมพูดดิ คุณวินไทยนี่หน้าจ้อย คงแค้นไม่ใช่น้อยนะครับ แล้วก็คงจะคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยกูจะจัดการกลับไปอีกบอกเอา ประเทศนี้ให้มันอยู่อย่างนี้เถอะวะ ไม่ต้องไปไหนแล้วครับ ล้างแค้นกันอยู่อย่างนี้ นะครับ ไอ้หนังคาร์บอยล้างแค้นในอเมริกานี่เขาเจริญแต่เขาทำมาเป็น100 ปีนะครับ ล้างแค้นกันดวลปืนกัน <laughs> เนี่ยครับข่าวมติชน ก็ลงกรมน.ภาค 3เข้ามาแจง เรื่องคุณพอล นะก็ถูกซักถามกันจน นี่ คุณวิโรจน์บอกแน่จริงมาอีกทีหนึ่งวันที่8นะ เอาเลยครับ โอเค นี่ไงครับที่ผมเรียนกับท่านว่า วันนี้ต้องทำมาเป็นข่าว ราชสำนัก เพราะมันเป็นความแตกแยกที่เชื่อมโยงกัน112ทั้งที่พระองค์ท่าน จะรู้หรือไม่รู้ผมก็ไม่ทราบแต่แน่นอนพระองค์ท่านโดยทีมงานของวังนั้น ก็พยายามจะสร้างพระบารมีให้ท่านออกไปในต่างประเทศ เสด็จเป็นประเทศแรกกับที่ภูฏานแม่กำลังงดงาม ไอ้พวกนี้มาล่อซะจน เรื่องคุณพอลแชมเบอร์คนเดียวนี่ พูดง่ายๆว่า ทั้งขึ้นทั้งล่อง ฟ้องก็มาไม่ฟ้องก็มาเนี่ยครับมันเลยไม่รู้จะแก้ปัญหาไงนี่คือกระบวนการยุติธรรมที่พังทลาย และภาพสะท้อนออกเช่นนี้ อย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับนี่คือข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยขอบพระคุณทุกท่าน